ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห เล่นเพลงฮิตซะด้วย
แฟนฉัน
เพลงพัดลมมี
ค่ะ แฟนฉัน
แฟนฉันเนี่ย
พัดลมเหมือนกัน
ยังจำกันได้ไหมครับนี่คือคุณวิจิตรไฝศิริแล้วก็ทั้งวงมาจากการไฟฟ้า
เพชรบุรี การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ส่วนภูมิภาคจังหวัด
เขตหนึ่งเพชรบุรีครับ
เพชรบุรีครับเคยมาร่วมรายการกับเราแล้วตอนนั้นเอาพวกของเครื่องใช้
ครับ ครกมีครก ทะทาง
น็อต
ครับ
คราวนี้มาเป็น
หลอดนีออนคือเรียกว่าหลอด Fluorescent
ครับหลอดไฟ Fluorescent นะครับนั่นก็เป็นถังพลาสติกครับคุณรอรัตน์
ถัง ถัง
นี่ก็ถัง
ถังผงตะกอกอันนี้ถังน้ำ
หมดเลย ครับ สงสัยไหมครับว่าตอนที่เลือกหลอดไฟเนี่ยรู้ได้ไงว่าหลอดตัวไหนมันจะเป็นโน้ตอะไรครับ
โอ้โหอันนี้ จริงๆแล้วกว่าจะจะเลือก
ครับ
ก็คงจะเลือกลำบากเพราะว่าโดยมากหลอดจะเท่ากันใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ทีนี้วิธีเลือกเสียงที่แตกต่างก็ต้อง หลอดเล็ก
ครับ
หลอดอ้วนหลอดผอม
อืม
หลอดอ้วนหลอดผอมหลอดคนละยี่ห้อ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็ทำให้มีเสียงแตกต่าง
ครับ
ไล่ให้ดูได้ไหมคะโดเรมี
ยังยังสองหลอดเนี่ยก็ก็คล้ายๆกันนะฮะใกล้ๆกันแต่
คล้ายกันนะคล้ายกัน
ค่ะ
คนเป็นคนละยี่ห้อใช่ไหมฮะให้
ค่ะ
ครับ
เสียงต่างกันไหนลองดูครับไล่
ครับ
โดเรมีฟา
เสียง
อุ้ยเพราะอย่างกับไม่ใช่หลอดไฟเลย
โอ้ ครับแล้วไปไปรู้ได้ยังไงครับว่าหลอดไฟจะให้เสียงเพลงแบบนี้ได้
ว้าว นั่นสิคะ
คือจริงๆก็ก็ก็เป็นที่ทราบอยู่นะคืออะไรมันจับตีเป็นเพลงหมดเลยนะ
ครับ เหรอครับอุ้ยเดี๋ยว
ทีนี้
เดี๋ยวเห็นถือไม้อยู่เดี๋ยวเผื่อ
ทีนี้ หลักการคือคือถ้าเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่มีสามารถมีเสียงกังวาน
ค่ะ
อืม
สามารถจะปรับเสียงได้ว่าเสียง ต่ำเสียงสูง
ครับ
เราก็จะมาพิจารณาดูว่า
อืม
มันควรจะเป็น
อืม
เสียงเพลงได้นะครับ
ค่ะแล้วหลอดไฟนี้ต้องเลือกที่ยังไม่ได้ใช้งานหรือว่าใช้งานแล้วคุณสมบัติมันจะต่างกันไหมคะ
มันมันถ้าถ้าใช้งานแล้วนี่อาจจะชำรุดข้างในอาจจะมีการ เอ่อล้าวการอะไรก็เป็นไปได้นะแต่ว่า
อ๋อ ไม่จะเอาหลอดใหม่นะ
นะฮะแต่ว่าก็ส่วนส่วนใหญ่จะเป็นเป็นหลอดใหม่
เคยมีไหมครับแบบเล่นมันมากตีสนุกโอ้โหเพลงมันแตก
เพลง
เคยเคยไหมฮะ
โดยโดยโดยมากจะถนอมมือนิดนึง
อ๋
อ๋อต้องยั้ง
คือถ้า
อ
น้ำหนักนะคะเนี่ย
แตกแล้วค่อนข้างจะลำบาก
อย่างนี้ก็เล่นพวกเพลงร็อกร็อกอะไรไม่ได้สิคะ
โอ้
ไหวไหมฮะ
เพลงล็อกนี่ได้นะนี่จะบอกความลับนิดนึงว่า
ค่ะ
หลอดเนี่ยไม่ใช่ว่าจะตีดังทุก ทุกที่นะฮะเช่นสมมติว่าผม
อ๋อ
อ๋อเหรอคะ
จับตรงนี้
อ่า
ไม่มีเสียงใช่ไหมผมจับตรงนี้
ครับ
ไม่มีเสียงแต่ถ้าผมจับตรงที่ของเขานะฮะ
อืม ครับ กลางวานจริง
มีเสียงกังวานเพราะฉะนั้นต้องมีเทคนิค
จริงด้วย
ครับ
ต้องต้องมีเทคนิค
โอ
จะสังเกตว่าวงวงนี้เนี่ยจะเข้ากับยุคสมัยตลอดเมื่อกี้เล่นแฟนฉันไป
้
ครับ
ค่ะ
นี่ใกล้เอเปกครับอันแน่เอเปกไทยแลนด์อ่า
ค่ะ อืม
แล้วผมเป็นคนรักชาติ
อ่าแล้วก็ทีมชาติไทย
<laughs> ก็เลยมี นี่มีธงชาติไทยอยู่ตรงนี้นะคะค่ะ
ครับ อ่า
ที่ติดนี่ให้ให้ให้ทราบว่านี่มันเป็นหลอดหลอดนีออนจริงๆ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวขอเพลงที่เข้าเทศกาลหน่อยใกล้วันลอยกระทงแล้ว
อ่าได้เลย
วันที่เก้าเดือนหน้า
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วเล่นให้เราฟังไหวไหมฮะ
ค่ะ กันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง อ่า
ลงลงกระทอยนี่นะ
ครับ
เชิญเลยค่ะ
งั้นขอเชิญฟังเลยครับ
ค่ะ
เดี๋ยว
เทียบเสียงก่อนนะคะ
อ้าวเอาละตัวนี้
อ่า เอาละค่ะ
เร็วหน่อยได้ไหมฮะเร็วหน่อยได้ไหมครับ
โอ้ เก่งมากเก่งมาก โห
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
เห็นหลอดไฟมันกระเด้งกระเด้งเลยค่ะโอ้ยเสียวแทน
นะฮะ แต่ผมผมเพิ่งสังเกต
ว่า
เพิ่งกินขนมถ้วยมาเหรอฮะ
<laughs> ชิงค่ะดูชิงสิคะ
ดูชิงสิครับ
อ่า
ฝานมถ้วยนะ
ใช่ค่ะแล้วมาดูที่กลองค่ะขออนุญาตโชว์นิดนึงค่ะปรากฏว่าเป็นถังผงซักฟอกอันนี้ไม่ทราบไปยืมภรรยาที่บ้านมาหรือเปล่าคะ
ครับ อ๋อ
<laughs> ยังไม่พอนะคะอาโชว์นิดนึงไม้อันนี้คืออะไรคะไม้
เป็น
ไม่ตีนะ
ไม้ ตีระนาดทุ้มครับ
อันนี้ของจริงและอัน
อ๋อ
ครับซึ่งเอามาดัดแปลง
นี้ล่ะคะ เอาเอามาดัดแปลงอันนี้
ครับ
อันนี้เป็นด้ามไม้
ด้ามไม้กวาดหรือเปล่า
ใช่
<laughs> เก่งมากเลยนะคะดูสิคะ
เช่นเดียวกันกับทางนี้ครับต้องขอบพระคุณมากครับคุณวิจิตรไฝศิริและก็ชาวคณะนะครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับคราวหน้าผมแนะนำที่วงระวังนะฮะเผื่อคุณวิจิตรแกไม่รู้ไปตีอะไรเดี๋ยวแกเข้าหัวไปเรื่อยแล้วเกิดเสียง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบพระคุณมากค่ะ เนอะ ไล่เสียงกันไปเรื่อยค่ะ
ครับผม ครับไป พบกับ
เพลงอีกสักหนึ่งเพลงดีไหมคะอ่าค่ะ
ดีไหมฮะ มีเพลงปิดท้ายให้เราในช่วงนี้ไหมฮะ
เอาเลย
นะครับเดี๋ยวขออีกสักหนึ่งเพลงเป็นเพลงอะไรก็ได้ครับสนุกสนุก
อ่า
เอาเอากล้วยถูของข้าวกิน
หาข่าวกินกล้วยเลย
ทำการกิน
เจอเลยครับ
ค่ะ <laughs>